ของเพิ่น
ด้านนี้
อุ้ย
จอดตรงนั้นเหรอครับ บ่แม่นจะบ่
ผู้ใดเขาเพิ่งบอก
อันนี้สวยนะเนี่ย
ข้างนอกข้างประกาศด้วยมีคนรู้บอกประจำตั้งนานแต่ว่าว่าท่านเนี่ย
ลูกเอาข้าง
ฐานเราครับยกมือสิบนิ้วขึ้น ขอท่านเลย แป้งไม่ทาผ้าไม่ผูกธูปเทียนไม่ได้จุดนะครับแดงๆระเบียบไปแล้ว เอาจุดธูปเทียนมันดูแล้ว ทำคนละสามดอกเก้าดอก คอยกันรักษาครับ ไม่สอง เข้าที่เข้าทาง
กระลอกกระลอก โอ้ยมันโดดเร็วงี้จะตามทันไหมเมื่อเนี่ย
เมืองแม่ไม้ เขามายืมฟืมยืมอะไรกันที่นะแต่ก่อนก็ กระป๋องนะตกตก ตกนี่เปียวบ้านยังไผ่เนี่ย ที่โนนแม่ไม้เขามายืมฟืมที่นี่ไป พวกทอผ้าทออะไรกัน เมืองข้างแรก แต่ประวัตินั้นท่านคงจะรู้ไม่รู้เนี่ยนะ เพราะว่ามีพญานาคสององค์ องค์หนึ่งขึ้นทั้งเชียงรายเชียงแสน องค์หนึ่งอยู่นี่ ก็คาราวานทั้งสององค์สององค์เนี่ยไปหาอาหาร องค์หนึ่ง ลูกน้องไปได้ช้างมา
อืม
ขนขนาดนี้เนื้อเยอะ แต่องค์หนึ่งลูกน้องได้เม่นมาขนขนาดนี้เนื้อแค่นี้ ก็เลยไม่เข้าใจกันมีกันจนเป็นแม่น้ำโขงมัน
อืมอืม
องค์ก็เลยมาสร้างวังอยู่นี้
อืม
องค์นึงเข้าเชียงแสนแบบนี้ครับ
อืม
แต่ประวัติมานะ
เยอะ
ครับผม
แล้วเอ่อปาฏิหาริย์ต่างๆที่ที่ดังนาอยู่กับเด็กแล้วเคยเห็นเนี่ยได้ยินอะไรอะไรประมาณเนี้ยในเนี้ย
พวกเสียงของเสียงกลองมันจะมีเป็นวันพระวันโกนวันสิบห้าค่ำ แต่ก่อนนะครับประมาณจะ สิบห้าปียี่สิบปีหลังนะ แต่นี้ไม่ไม่ไม่มีแล้ว ครับผม แต่ก่อนในที่ ที่วัง ที่น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ไม่ไม่รอบหรอกเป็นธรรมชาติ คนมันเยอะก็เลยโบกไว้
การคนตกไปมั่ง
ครับผม
มีคนเคยตกไหมสมัยก่อนหรือไม่ตก
ไม่มีไม่มีไม่มี
อืม
ยังไม่ถึงยังไงยังไม่ถึงหรอกนู่น เปลวท่านอยู่นี่มาจากน้ำโขงก็เปลวขึ้นลงนี่
เนี่ย อืม
ที่ที่ที่เรายืนอยู่นี่นะครับ ประวัติของท่านคือมาจำศีล
อืม
ปู่ย่ามาจำศีลที่นี่ แต่ก่อนเราไม่ได้เข้ามาที่นี่
เนี่ย
ไม่ได้เข้ามาหรอก
มีมีคนกล้าเข้ามาไหมแต่มาก่อนอย่างเด็กเนี่ยมีคนผ่านไปเข้ามาไหม
ครับผม ถ่ายรูปยังไม่ได้เลยแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ท่านเปิดหมดแล้ว
เออ
เฉพาะปีนี้นะปีหน้า
อืม
ที่ท่านเปิดหมด
เราทำอะไรก็ทำ
เปิดให้ถ่ายรูปถ่ายภาพเราพวงมาลัยเรากลับบ้านได้พญานาคเอาใน กลับได้เลยครับ
ขอกลับบ้านได้
ครับผม กลับไปบูชาที่บ้านเรา
แต่ก่อนนี่ไม่ได้
แต่ก่อนไม่ได้ ใครก็เอาไปกลับมา
อืม
ส่งกลับมาหมด เอาไปแล้วกลับมาให้ท่าน นี่นี่คือความเชื่อ
เอาเรื่องนี้รู้ได้ไงว่าท่านอนุญาตว่าเอาก็ให้อนุญาตให้กลับ
ครับ
ขอเขา
พวงมาลัยพวกนี้เราจะขอได้เลย ขอท่านกลับมา
ท่านไม่โกรธท่านไม่ว่า
ไม่ไม่ไม่ครับตรงนี้ไม่ว่าเลย ให้ทุกคน ปีปีเปิดในปีนี้
อืม อืม
จะว่าดังแบบพวกหนังมาฉายก็ได้ แบบพงพัดเขามานะ แต่ก่อนมาฉายก็ไม่ดังเขา เขาไม่ได้เข้ามานี่หรอกเขาถ่ายทำดึงออกไปข้างนอก
อืม
ครับผม แต่เขาบูม ของพัดรวย
อืม
<laughs> เขาก็มากันทุกคนนะ
อืม
แบบคล้องไม่ไล่แต่งเพลงเองแบบเนี้ย ก็คิดเองแต่งเองร้องเองแบบนี้
ใช่ใช่ท่านพาไปอะเนาะ
ก็ดังเขา ครับผม จะเป็นเพราะอะไรเขาไม่รู้นะ
ใช่เพราะอะไรไม่มีใครรู้ได้
ครับผม ผมก็อยู่ตั้งนานอยู่
นะ
แต่อายุเก้าปีผมอยู่ ตำบลหนองเย็นหนองเย็นก็มาบ้านม่วงเนาะ แต่ก่อนนะ อย่างนี้ก็หกสิบกว่าแล้ว ที่มาลง
อืม
ครับเก้าห้า
อืม
สิบห้าย่างแล้ววันที่หกมิถุนาผมก็หกสิบห้าเต็ม ครับผมแต่ก่อนผม ตอนผมเป็นแพทย์ประจำตำบลอย่างนี้มีมีศาลาเล็กหลังเดียว มีหลังเดียว
อืม
เปิดตู้สิบห้าวันไม่เกินสามหมื่นนะท่าน สามสี่หมื่นนี่แหละ
ใช่
เดือนหนึ่งถึงได้แสนไม่ถึงด้วย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตั้งตั้งแต่ตอนที่มีคนมาเยอะเนี่ยเปิดได้ประมาณ
ประมาณสามสี่วันออกจากร้านนี่แหละประมาณนี้นะ
อืม
ครับผมมีมีห้าตู้ตู้ใหญ่นะ
คนมาร่วมทำบุญเนาะ
ครับผมมันก็คน มาร่วมทำบุญ ความเชื่อของคน
คนเล็กคนละน้อย
พอเข้ามามาท่านก็ ถามผมผมก็บอกไปตามที่รู้นะ
เออตามที่รู้ถูกต้องดีต้องบอกเขานั่นเขาไม่รู้
ครับผม เขาถาม
เป็นวิทยาทานอย่างเงี้ยนะบอกเงี้ยเนี่ยเขาที่รู้ตามที่เรารู้เขาจะ
ถูกต้องครับ ก็บอกว่าเขาเลยเหยียบเขาสัมผัส ดินก็อย่างนี้เขาบอกว่าน้ำรอด ที่ที่เขามาพวก ประดาน้ำเขาจะมาเข้าดูดูไม่ได้ กล้องเขาไม่จับเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็น
อืมมีส่วนอยู่
อืมเขาเรียกว่า กระวานของท่านอยู่ข้างใน แบบนี้แหละ
ครับ โอเคประมาณนี้แหละ
ผมผมผมก็อยู่แบบว่าผมผมรู้แล้วก็พูด ไม่ได้ไปแต่งอะไรแต่ถ้าท่านท่านออกจากนี้เคยเห็นพิพิธภัณฑ์ท่านไหม
ไหม
นี่ออกไปนี่เราประมาณสักสี่โลก่อนจะออกทางใหญ่ไปบ้านดุง
อ่ะ
พิพิธภัณฑ์ท่านอยู่นี่ มรดกนี่ มีนาคใหญ่ๆอันนี้เข้าไปดูเลย
อ๋อ แล้วมีอะไรมั่งไงน่ะ
ผลิตภัณฑ์ประวัติ เราไปถ่ายอะไรขึ้นได้
ของใครอ่ะ
ของไอ้นี่แหละ
ฮะ
ของไอ้ผลิตภัณฑ์ของท่านนี่
อ๋อ
ไม่ใช่ศาลไม่ใช่ศาลนะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่
ถ้าศาลอำเภอมันเป็น
ที่
ทุ่งศรีเมืองไม่ใช่ตัวนั้น
อ่า อ่า
ที่จะเข้าไป
มือซ้ายอ่ะนะ
ซ้ายมือ
เนอะ แล้วเขามีอะไรมั่งอ่ะ
ก็มีประวัติของท่านจะไอ้อ่านหรือว่าอะไร แค่นั้นแหละ
อ๋อ
ก็หลักๆอยู่นี่ หลักๆก็อยู่นี่นะ
นี่คนใจดีเนี่ยแจกยาลม ใครเป็นลมนะมี พี่เขาแจกอยู่พี่ทหารเขาแจกเอาไหมเนี่ย เดินเหนื่อย
โอ้นี่มันเกิดให้ <laughs> ถ้าฟ้องเลยเพี้ย ลืมไหมว่า อ้าวดมเลย
ตัวนี้ก็
ที่เขาเขาเล่ากันอยู่ที่ ประมาณพันนะ
พันได้อยู่เพราะต้นมันใหญ่ขนาดนั้นกว่าจะเกิดมาแต่ละปีแล้วก็กว่าจะเกิดมาเป็นอย่างนี้
อืมครับผม ประมาณพันปีครับผม
พวกกรมมันเนี่ยนะเขาจะรู้เขาดูเนื้ออยู่
พาเขาย้ายยังกัน สมุนไพร ใบยัง
ไม่ต้องต้องดูใบไม้เนี่ย
ของธรรมชาตินะ
เออดูใบไม้เนี่ย
สมุนไพรครับผม มาฝั่งลาวนี่นะฝั่งซ้ายนี่ คนฝั่งซ้ายก็มาเยอะนะท่าน โอ้เพียบเลย
โอ้ก็มาจากเวียงจันทน์นี่
มันเยอะคนรวยๆคนรวยตัวรถเขาคันละสองสามล้าน
เอ้ มาจากเวียงจันทน์ โอ้ยเขา
เอาถุงเงินโจ้กับปู่ตรงนี้ค่ะ นั่งนั่ง ยื่นเข้าไป
ครับ
ย้ายกระเป๋าย้ายใส่
เตรียมอ่าเตรียมนะครับ
เปิดไว้อาไว้ก็ได้
ไปต่อไปเริ่มพิธีกันนะครับ
อ่า เออนั่นน่ะเปิดไว้
พิธีกัน
ไหลมาเทมาเด้อปู่เอ้ยอย่า
ทุกท่านนะครับอยู่ตรงนี้นะครับถือว่า มาขอบารมีปู่ย่านะครับเราจะได้ทำพิธีกันเป็นต่อกันนะครับกล่าวถึง ช่วงแรกจะเป็นการกล่าวคำอธิษฐานนะครับ ขออนุญาตเจ้าปู่ศรีสุโธขออนุญาตย่าปทุมมาขออนุญาตเจ้าภูมิสถานที่ขออนุญาตเจ้าแม่ธรณีขออนุญาตผู้ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ในนครคำชะโนดป่าบาปตานี้องค์ปู่องค์ย่าแล้วก็